สวัสดีครับ ผมแบงค์ ธรรมศิลป์เหมือนเดิมนะครับ เจอกัน เวลานี้ ดึกๆ อย่างที่รู้กันนะครับ วันนี้ก็ วันแม่ ลูกๆทุกคนก็ คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าวันนี้ สิบสอง สิงหาเป็นวันแม่แห่งชาติ วันนี้มาร้องเพลงก็ ต้องเป็นเพลงเกี่ยวกับแม่อยู่แล้ว ขออนุญาตร้องเพลงให้อาร์มแล้วกันนะครับ อาร์มเพื่อนผม หลายคนอาจจะไม่รู้จักอาร์ม อาร์มเป็นเพื่อนผมตั้งแต่ เด็กๆนะครับ พ่อแม่เรารู้จักกัน บ้านอยู่ใกล้กัน เรียนพร้อมกันตั้งแต่อนุบาล ประถม มัธยม จนปริญญานี่ก็เรียน ที่เดียวกัน ตอนเด็กๆ อาร์มกับผม ไปเรียนพร้อมกัน นั่งห้องเดียวกัน นั่งใกล้กัน พอกลับจากโรงเรียน ก็มาเล่นบอลพร้อมกัน กลับบ้านพร้อมกัน อย่างนี้ทุกวัน มาอยู่มหาลัย ปีสอง มาเช่าบ้าน อยู่ที่ ข้างมหาลัย อยู่กับอาร์ม ก็ไปเรียนไปอะไรก็พร้อมกันครับ มาอยู่บ้านเดียวกัน วันนั้นปีสอง วันที่ สิบเอ็ด สิงหา ก่อนวันแม่หนึ่งวัน ผมกับอาร์มก็ คุยกันว่าจะซื้อของขวัญให้แม่ แล้วก็ตกลงกันว่าจะซื้อ วันที่สิบสองตอนเช้า ว่าเราจะกลับบ้านที่สิบสอง วันที่สิบเอ็ดเราเรียน เช้ากับเรียนบ่าย พอตอนเช้าปุ๊บก็ไปเรียน ตอนเที่ยงกลับบ้าน มากินข้าวที่บ้าน กับอาร์มสองคน แม่อาร์มโทรมา แม่อาร์มขายของชำ ป้าแมวขายของชำ แกก็มาซื้อของในเมือง ปกติของแก แกก็โทรหาอาร์ม ว่ากลับบ้านไหม กลับบ้านพร้อมแม่ แม่มาซื้อของพอดี อาร์มก็บอกมันมีเรียนบ่าย เดี๋ยวไม่ค่อยกลับ สิบสองตอนเช้า แม่ก็โอเค แม่ก็ ไปซื้อของของแกแล้วก็แม่แกก็กลับ มาเสร็จปุ๊บวันที่สิบสองตื่นมาตอนเช้า อาร์มก็ปลุกผม มากลับบ้าน วันแม่เว้ย วันแม่กลับบ้าน ซื้อของให้แม่ ขึ้นรถเมล์กันไปพร้อมกันสองคนตอนเช้า ตลาดเกษตร ไปเลือกซื้อ อาร์มซื้อเสื้อ ผมซื้อกระเป๋า ซื้อให้แม่ เราขึ้นรถเมล์กลับบ้านไม่มีอะไร แต่ไม่ทันถึงบ้าน พ่ออาร์มโทรมา บอกว่าแม่อาร์ม เสียแล้ว ขออนุญาตร้องเพลงนี้อาร์มแล้วกันนะครับ คุณครูสั่งให้เขียน เรียงความเรื่องแม่ฉัน บอกให้ส่งให้ทัน วันพรุ่งนี้ มันยากจังทำไม่ไหว หนูแม่ไม่มี แล้วจะเขียนให้ดีอย่างไร เป็นห่วงก็ไม่รู้ ดูแลก็ไม่เห็น ตักมาอุ่นจริงๆมันจริงไหม พร้อมหน้ากันทานอาหาร เคยมีที่ฝันไป ไม่มีเพลงอุ่นใด ไม่มี ห่มผ้าไม่เคยอุ่นเลย กอดหมอนไม่เคยอุ่นใจ นอนหลับไปอย่างเดียวได้ทุกที ไม่มีอะไรจะเขียน ให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้ วันแม่ก็ได้แต่นั่งน้ำตา ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหน ไม่ว่าแม่เป็นใคร ช่วยส่งรักกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ห่มผ้าไม่เคยอุ่นเลย กอดหมอนไม่เคยอุ่นใจ นอนหลับไปอย่างเดียวได้ทุกที ไม่มีอะไรจะเขียน ให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้ วันแม่ก็ได้แต่นึกน้ำตา ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหน ไม่ว่าแม่เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี
ส่งให้อาร์มส่งให้แม่อาร์มด้วยนะครับ เป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ว่า มันโชคดีแค่ไหนที่ว่า ยังมีแม่ยังมีพ่อ ที่ คอยดุ คอยว่า คอยเตือน ให้เรา ยังเป็นคน ยังใช้ชีวิตปกติได้ มีโอกาส บอกรักพ่อรักแม่ทำดีกับพ่อกับแม่ทำได้ทุกวัน ไม่ จำเป็นต้องเป็นสิบสองสิงหาหรือว่า ระหว่างที่คุณยังมีโอกาส บอกรักท่าน วันนี้ ถ้าต่อไป พวกเราจะดูแลท่าน เหมือนที่ท่านเคยดูแลเรา วันนี้อย่าลืมบอกรักแม่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย